เมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูอีกบานจะเปิดขึ้น แต่บ่อยครั้งที่เรามักจะเสียเวลานาน กับการมองประตูที่ปิดลงไปแล้ว อย่าเสียใจและผิดหวัง จนเรามองไม่เห็นประตูอีกหลายๆบาน ที่เปิดรอเพื่อต้อนรับเราอยู่ เมื่อประตูบานนั้นได้ปิดลงไปแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม จงยอมรับมันให้ได้ และก้าวไปข้างหน้าให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเจ็บแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะปวดแค่ไหน ไม่ว่าจะทรมานแสนสาหัสขนาดไหน ไปค่ะ จงไปต่อให้ได้ ลุกขึ้นมาให้ได้ด้วยขาทั้งสองข้างของคุณ ประตูบานใหม่กำลังรอต้อนรับคุณอยู่ค่ะ